ใก้เถิงละเจ้า ทะเลเหนือเมืองซี ติดเขตเดนมาร์กเลยเด้อ อยู่หน้าปู้นเลย อยู่ตางหน้าปู้นน่ะนะ ดู พื้นตี้มันราบขนาดนั้นนะ นี่ขนาดยังมีตางอันลาดยางเลย ตางคนเดินเด้อ บ่มีตางรถเด้อเจ้า มีแต่รถไฟเด้อ บ่มีรถยนต์เด้อ รถยนต์วิ่งบ่ได้ ใผมีรถยนต์มาต้อง เมืองนี้จะไปเมืองอื่นต้องลากผ่านรถไฟอะ เพราะตางมันบ่มี เขาก็เลี้ยงสัตว์แล้วนะ น่ะ น้ำมาเถิงเพ่เลยนะ น้ำทะเลอะ นะ น้ำทะเลตรงนั้นน่ะ นี่นะ ทะเลเหนือตรงนั้นน่ะ ใก้เถิงแล้ว
Nächster Halt, Keitum.
ไคตุม แค่
Ausstiegen, Fahrtrichtung links.
แต่ก่อนแถบนี้ตั้งแต่ฮัมบวร์กขึ้นมาเถิงเนี่ย ทะเลเหนือเนี่ย เป๋นของเดนมาร์กหมดเลย เปิ้นสู้รบกั๋นสมัยก่อนเด้อ เยอรมันได้มา มันเถิงมีจื้อสองจื้อ ฮูซุมก็เป๋น จากฮูเซมก็เป๋นฮูซุม จากนี อะหยังก็ ไนเบลก็เป๋นนีบือ จากคลังอิชบือก็เป๋นคลังแอเบล ไคทุมก็เป๋นอะหยังนี่ จากไคทุมก็เป๋น นะ จากไคเรมเป๋นไคทุม ก่อนจื้อไคเรม บ่าเดี่ยวเป๋นไคทุม ภาษาเดนิชไคเรม ภาษาเยอรมันไคทุม เมืองไคทุมนะคะ เดี๋ยวอีกป้ายหน้าก็จะเถิงเวสเตอร์ลานด์ซึลแล้วเจ้า นะ ก็ หนาวนะเนี่ย ลมฝนเนาะ ใผมาทะเลมันต้องมาหน้าเดือนนั้น กันยา กันยาตุลา ไปแอ่วป๋าปู้นเต๊อะ ป๋ามันเปลี่ยนสีงาม มาทะเลมีแต่ลม ไคทุม ว้าว คาสเทนเซน
Mehr. Mehr gar nicht. Nur
ไคทุมไคเรม ไคทุม ไคทุมไคเรม